กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Arise Crossover กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสรุปอัปเดต Winter Final 1 นะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็มีอะไรที่ถูกปรับบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับ ถ้าหากว่ากดกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน ก่อนอื่นนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของกิลนะครับกิลของผมตอนนี้รับคนเพิ่มนะครับ ตอนนี้กิลของผมมีอยู่ 83 คนนะครับ เนื่องจากว่าคัดคนที่ไม่ได้เล่นออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้บอกสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยก็อยากจะบอกว่ารับคนเพิ่มอีกจำนวน 67 คนนะครับ 67 คนนี้นะครับ การเข้าไม่จำเป็นที่จะต้องบริจาคขั้นต่ำหรืออะไรเลยนะครับ ผมจะคัดคนทุกอาทิตย์นะครับ ก็อยากให้พยายามส่งเพชรให้มันขยับเรื่อยๆนะครับ ผมเนี่ยจะคอยอัปเดตในกิลนะครับ คอยดูนะครับ ก็คือมีในส่วนของ Excel เนี่ยผมมีไว้นะ ก็ดูว่าใครเพชรใครขยับบ้าง แรงใครขยับบ้างนะครับ พยายามส่งเพชร พยายามลงดันกันนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งก็ได้นะ ถ้าหากว่าไม่ว่างเล่นนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ขยับเขยื้อนเลยเนี่ย เกิน 1 สัปดาห์นะครับ ผมก็อาจจะต้องคัดหรือว่าเตะออกจากกิลนะครับ ส่วนใครที่ผมเตะผิดหรืออะไรเนี่ย หรือว่ากลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทักบอกลอสกี้ได้นะครับ ทางตัว Discord วิธีเข้านะครับ เข้าไปที่ Discord ใต้คลิปได้เลยนะคุณผู้ชม เมื่อรับยศเสร็จนะครับ ให้ไปที่ในส่วนของแชทขอเข้ากิล Arise Crossover นะครับ ก็จะเห็นอยู่แถวๆข้างล่างแชท Roblox นะครับ ก็จะมีกฎการส่งชื่ออยู่นะครับโอเคมาเข้าเรื่องอัปเดตกันเลยนะ อัปเดต Winter Final 1 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมีเกาะเข้ามาใหม่ 1 เกาะนะครับ มี dungeon เพิ่มเข้ามา แล้วก็มี dungeon กุญแจเพิ่มเข้ามานะครับ มีเงาใหม่ 5 ตัว ก็น่าจะเป็นเงาบนเกาะ 3 ตัว แล้วก็ใน dungeon 1 ตัว ซึ่งเป็นบอสนะครับ แล้วก็ dungeon กุญแจอีก 1 ตัว อาวุธ 7 ชิ้นก็คืออาวุธบนเกาะที่มีขาย 6 ชิ้นนะครับ และก็อาวุธใน dungeon อีก 1 ชิ้น ส่วน relic แต่ 9 ชิ้นเลยเหรอ relic ใหม่ 9 ชิ้นครับ มี quest ใหม่เข้ามา 7 quest สำหรับเกาะใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะใหม่กัน เกาะใหม่นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้นั่นเหรอ ผมก็ลืมชื่อเรื่องอ่ะ Fairy Tail ใช่ Fairy Tail ครับ เดี๋ยว save กันก่อนเลย โอเค ส่ง quest แล้วก็ quest ต่อมาก็จะเป็นฆ่ามอน 30 ตัว โอเค เสร็จ quest เสร็จแล้ว2 quest นะครับ ต่อมา quest ที่ 3ฆ่าอีก 25 ตัว เสร็จ quest ที่ 4 ฆ่า Iron Guy 15 ตัว เสร็จ ต่อมาฆ่าตัวใหญ่ ปึ๊บ quest ที่ 6 เป็น dungeon Fairy Tail นะครับ เดี๋ยวขอซื้ออาวุธก่อนเลยแล้วกัน ให้ครบ เมื่อกี้ดาบนี้ได้แล้ว ต่อมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องอัปเดตดันไฟนะ ตอนนี้มอนของ Daily Kingdom Online Town แล้วก็ Zero Kingdom add เข้าไปในดันไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงโลก v e s e l i c Lair Fairy Guild ก็เข้าร่วมดันไฟเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ง่ายๆ คือศัตรูใหม่ชั้นใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อมานะครับ rank ใหม่ Hyper Soulline Rank นะครับ HSR แล้วก็ HSR บวกนะครับ ซึ่งเราจะสามารถ craft อาวุธแล้วก็เงานะครับ ระดับ UR บวกได้ แล้วก็ระดับ HSR บวกเนี่ยจะสามารถตื่นเงา GR ได้นะครับ เป็น base หลัก ก็เดี๋ยวเราไป rebirth กันเลยนะครับ การ rebirth นะครับ ก็จะต้อง test rank level 1100 และก็ดันไฟถึงชั้น 500 นะครับ ถึงจะสามารถ test rank HSR ได้ปะลุยกันเลย แต่คิดว่าน่าจะ chill นะ เพราะว่าตอนนี้เล่นสายดาบอยู่นะครับ และไอ้ข้างบนนี่ก็ขยันผ่านชั้นกันไปเหลือเกินนะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เสร็จ quest เลย ป้าบ rank ต่อมาจะเป็น HSR บวก ซึ่งเราจะต้องผ่านดันนะครับ ชั้น 540 เลเวล 1100 นะครับ แล้วก็ต้อง test rank ด้วย แต่ตอนนี้ผมจะไหวกับดันไฟไหมเนี่ย ไม่ทันจริงจังว่ะคนดู เดี๋ยวเราค่อย up rank แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ยังกากอยู่ ยังกากอยู่ คือตามไม่ทันจริงครับ patch นี้ ด้วยความที่ว่าผมยุ่งอยู่กับธุรกิจที่กำลังจะทำช่วงต้นปีนี้ ก็เลยไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ อ่ะ ข้ามไปเลย เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของการ rebirth ตอนนี้เราสามารถ rebirth ได้ถึง 43 ครั้งแล้ว ก็เพิ่มเข้ามาทั้งหมด 7 นะครับ 7 ครั้งโดยประมาณนะ แต่ละ rebirth เนี่ยก็จะให้ stat ที่มากขึ้นแล้วก็ EXP ที่เยอะขึ้นนะครับ ต่อมา Winter Key Dungeon นะครับ มี dungeon กุญแจใหม่ 3 ดันนะครับ แต่ละดันเนี่ยจะ drop เงาแล้วก็อาวุธเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดดันละ 3 ชิ้น ทุกๆ dungeon จะให้ relic 3 ชิ้น ซึ่งเขาบอกว่า item พวกนี้จะจำเป็นสำหรับ raid Winter Final นะครับ ก็จะมีกุญแจขายอยู่ที่ Winter Shop นะครับ บนเกาะหิมะนะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ลองลงสักกุญแจดู ลองอันนี้ดูมา สตาร์ทเลยครับ ตี ได้ตัว GR บวก ได้ดาบ Limited Drop แล้วนะครับ อุ้ย เงาเหมือนจะโหดนะ ผมว่าผมเก็บไว้ดีกว่า โหดพอๆกับ Festive Monarch เลยนะครับ แลกไว้เยอะๆก็ดีนะครับสำหรับกุญแจ อันนี้นะครับ Festive Vermilion Key นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ น่าจะคุ้มที่สุดละ โอเค ในส่วนของ Relic นะครับ ชิ้นแรก Crystal Snowflake โอเค ในส่วนของ Relic นะครับ ชิ้นแรก Crystal Snowflake ได้ Shadow Damage Shadow Level อะไร Luck แล้วก็เลเวลอาวุธนะครับ Krampus Chain ได้ Shadow Damage แล้วก็เลเวลเงา ชิ้นที่ 3 นะครับ จะได้เลเวลเงา อะไร Luck Rank Up Luck แล้วก็ buff EXP ก็อันนี้ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกันสำหรับคนที่จะลงหานะครับ ก็ลงหาเองได้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาก็มีการ buff แล้วก็ปรับ QOL นะ ก็มีการ buff ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำยาคริสต์มาสนะครับ สามารถซื้อหลายๆ ขวดได้ในครั้งเดียวแล้วนะ ส่วนของโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 โค้ดด้วยกันนะครับ อ่ะ โค้ดแรกเดี๋ยวผมลืมเปิดไอ้นี่หรือเปล่า ไม่ได้ลืมนะครับ โค้ดแรก Winter Final 1 นะครับ ใส่เข้าไปเลย ปาก เมื่อใส่เข้าไปนะครับ จะได้ 99 ตั๋ว แล้วก็เซตน้ำยา 3 ขวดนะครับ ต่อมานะครับ Winter End 1 ใส่เข้าไปนะครับ จะได้ตั๋ว 49 และก็โหมดโทเค็น 249 โค้ดที่ 3 นะครับ ก็คือ Winter Sorry for Delay นะครับ เมื่อใส่เข้าไปจะได้ 99 ตั๋ว แล้วก็เซตน้ำยา 3 ต่อมาโค้ดสุดท้ายนะครับ ก็คือ New Year นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จะได้ Winter Shard 999 แล้วก็ตั๋ว 199 นะจ๊ะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปอัปเดต Winter Final 1 นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องAhRoomJorนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับ บ๊ายบาย จุกรู